ทับฟ้าแฟมิลี่สวัสดีครับ ไปขุดจิโปมมาว่างหั้นนี้ครับผม ว่าสิไปหาหน่อไม้มาแกงใส่จิโปม เบื่อแล้วกุดจี่อยากกินแกงหน่อไม้ใส่จิโปม ไปหาหน่อไม้โจดครับ หน่อไม้ไฟไหม้คือเก่าครับผม หม้องเก่านี่ล่ะ บ่ได้มาหาโดนเหี่ยวถิ้มเบิดแล้วครับ เอาเลือกเอาหน่อเหี่ยวก็บ่เอา เอาหน่อบ่เหี่ยวครับ หักเอาหักเอา ถูกฝนใหม่ใหม่ออกมาหน่อน้อยน้อย ตอนนี้เริ่มหน่อใหญ่ขึ้นมาแหน่แล้วครับ ส่ำนิ้วมือแล้ว ปอกออกก็สิไคกว่าเก่าอยู่ดอก ปอกง่ายกว่าเก่าอยู่ดอก เอา หักเอาหักเอาครับ แนวจาดบ่ตื่น กะลาหน่อไม้ คันบ่มีไผมาหาก่อนได้เป็นกะต่า คันเอากะต่ามาใส่ก็ได้เป็นกะต่า เอาสอบมาใส่แฮ่งได้เป็นสอบ บ่ต้องเอาหลาย เอาส่ำกินก็พอ เก็บไว้ให้คนอื่นหาบ้าง หาหน่อไม้อันนี้ดีแหน่แต่หนามบ่เกาะหนามบ่ขูด บ่ได้หมุ่นได้ซน เข้าไปก่นไปหม่นไปขุดเอาคือหน่อไม้ไผ่ป่าหน่อไม้เซ หักเอาหักเอา หักไปหักมาก็คิดไปคิดมาคิดว่า
ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน
คือบ่มาเกิดเป็นหน่อไม้แหน่อยู่รกอยู่หมุ่นอยู่ป่าปานใดคนก็หมุ่นมาหาโอ้เฮ้ยจั่งแม่นดีเกิดเป็นหน่อไม้นี่
จากบ้านนา มา
เสียอย่างเดียวแต่บ่มีขาย่างเท่านั้นล่ะที่เหลือดีเบิด
ดนสิเป็นจังใดนอป่านนี้
พอละเว้าไปเรื่อยเรื่อยเลย หาหน่อไม้ต่อไป
ฝนย้อยลงมา
ไป จ๊วด
ท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจีหน่อไม้ไฟผักติ้วกุดจีฮอดมือนี้ไผสิสนใจ
บ่มีไผสนใจก็ช่าง ข้อยสนใจอยู่ ข้อยมักกินอยู่หน่อไม้นี่ อันนี้จิโปมนะครับที่ไปขุดมาได้ประมาณยี่สิบตัวนี่ล่ะ มาฮอดบ้านฮอดช่องแล้วก็ให้ศรีภรรยานี่ล่ะครับทำการปอก บ่จ่มปานใดหน่อไม้หน่อใหญ่อยู่ บ่หน่อน้อยคือซุเทื่อ กินหน่อน้อยน้อยจ่มหลาย อันนี้หน่อใหญ่แหน่ล่ะเซาจ่มแหน่แล้ว ปอกไปอีหล่าอย่าจ่มหลาย ปอกออกมาแล้วแล้วก็ขาวจูนพูนแนวนี้ล่ะครับ ปอกแล้วก็เอาไปต้มครับ ต้มไว้โดนเติบ ต้มด้วยถ่านไม้บกเช่นเคย เช่นเคย เช่นเคย ต้มหน่อไม้จืดแล้วเกียมพริกครับผม ว่าสิแกงกลายเป็นหมกเสย <laughs> กลับมาแต่นาหมกเรียบร้อยแล้วครับ เอาหมกก็หมก หมกก็กิน ลบหน้าลบหลังบ่ได้ถ่ายตอนตึ๊ดๆขั้นตอนบางหั้นนี่ล่ะ ก่อนหน้านี้ล่ะ หน่อยหนึ่งนี่ล่ะ การหมกการเม็กการหยังนี่ล่ะ ใส่ถ้วยแล้วครับ อันนี้จิโปมบ่ได้แกงซ้ำ คั่วกิน จบ ขอบคุณครับ